เลือกยาคุมกำเนิด รวมยาคุมกำเนิดทุกตัวเลยนะครับว่าตัวไหนมีฮอร์โมนสูง ตัวไหนมีฮอร์โมนระดับกลาง ตัวไหนมีฮอร์โมนต่ำตัวไหนที่มีฮอร์โมนเหมือนกัน ตัวไหนที่เหมาะกับคนที่ต้องการรักษาสิว เรื่องของไม่อ้วน ไม่บวมน้ำไม่ได้มีผลต่อน้ำหนักนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ในกลุ่มแรกตัวไดแอนตัวซูซี่ ตัวพรีม ตัว โอ ซี สามสิบห้า อยู่ในกลุ่มของฮอร์โมนระดับสูง และนอกจากนี้ทั้ง สี่ ตัวนี้ยังประกอบไปด้วยฮอร์โมนเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนที่เป็นตัวเดียวกันและปริมาณมิลลิกรัมเท่ากันด้วย ตัวถัดมาเป็นตัวที่เป็นฮอร์โมนในระดับกลาง มาวิลอน ตัวยัสมิน แล้วก็ตัวเมโลเดีย นอกจากนี้เนี่ยตัวยัสมินและตัวเมโลเดีย สอง ตัวนี้ยังเป็นตัวที่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนเหมือนกันนะครับมิลลิกรัมก็เท่ากันด้วย ต่อมาเป็นตัวที่มีฮอร์โมนในระดับต่ำก็จะมีตัวเมอร์ซิลอน ตัวมินนี่ ตัวยาส ตัวเมอร์ซิลอน และตัวมินนี่ สองตัวนี้เป็นตัวที่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนตัวเดียวกัน ปริมาณมิลลิกรัมเท่ากัน ต่อมาตัวระดับของฮอร์โมนที่ต่ำลงไปอีกมินิดอสนะครับในการเลือกยาคุมกำเนิดกรณีที่ต้องการดูเรื่องสิวดูเรื่องของความอ้วนดูน้ำหนักนะครับต้องพิจารณาจากส่วนประกอบที่เป็นโปรเจสเตอโรนเป็นหลัก อย่างกรณีแรกถ้าต้องการฮอร์โมนในระดับกลางๆ ดูแลสิว ไม่อ้วน ไม่บวมน้ำ เลือกตัวยัสมินหรือตัวเมโลเดียได้ ถ้าเกิดว่าต้องการฮอร์โมนในระดับต่ำๆที่ดูแลสิวด้วย ไม่อ้วน ไม่บวมน้ำ สามารถใช้ยาสได้ ใครที่ต้องการเรื่องของการดูแลสิวเพียงอย่างเดียว โดยที่ไม่ได้สนใจเรื่องของน้ำหนักนะครับหรือว่าการบวมน้ำก็อาจจะสามารถที่จะเลือกใช้ตัวซูซี่ ตัวพรีม ตัวไดแอน หรือตัว โอ ซี สามสิบห้า ได้ โดยภาพรวมนะครับการเลือกใช้ยาคุมกำเนิดเนี่ยจะเป็นปัจจัยส่วนบุคคล ดังนั้นเนี่ยในการที่จะเปลี่ยนยาคุมกำเนิด หรือจะเลือกตัวไหนดีนะครับอย่างไรเนี่ยแนะนำให้ปรึกษาเภสัชกรก่อนนะครับเพื่อเป็นการใช้ยาคุมกำเนิดได้อย่างถูกต้องเหมาะสมปลอดภัย เป็นปัจจัยส่วนบุคคลเป็นรายๆไป คลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากแชร์นะครับ กดไลค์ กดติดตาม หรือสงสัยสามารถที่จะคอมเมนต์ได้ อย่างไรเนี่ยขอฝากเภสัชบิวด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ